สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป ดำดิ่งกันในชื่อที่ฟังแล้วเอ่ออาจจะชวนขนลุกนิดๆนะคะ กาฬสุตตนรก หรือที่เรียกว่านรกด้ายดำค่ะ เราอ้างอิงจากบทความของคุณปารวีทับทรายนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่านรกขุมที่สองตามความเชื่อทางพุทธศาสนาเนี่ย ภาพมันเป็นยังไง เรื่องราวเป็นแบบไหน แต่ที่สำคัญกว่านั้นเลยคือ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือบทเรียนอะไรที่เราถอดออกมาได้บ้าง จากภาพที่ดูน่ากลัวมากๆนะคะ คือแหล่งข้อมูลเราก็เป็นบทความที่อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันค่ะ ทั้งลักษณะการลงโทษ เหตุของกรรม แล้วก็สาระสำคัญจริง ๆ ที่บทความอยากจะสื่อ แค่ชื่อก็แบบนรกด้ายดำมันทำให้สงสัยแล้วนะคะว่าไอ้ด้ายดำที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรเหรอคะ แล้วมันเกี่ยวกับการลงโทษยังไงบ้างคะ
อ๋อครับ คือมันไม่ใช่ด้ายแบบที่เรานึกถึงกันนะครับ ไม่ใช่ด้ายเย็บผ้าแต่มันเป็นเหล็กครับ เหล็กขนาดใหญ่เลย ใหญ่ประมาณลำต้นตาลนู่นน่ะ
หูเหล็กเลยเหรอคะ
ครับ เขาใช้เหล็กเนี่ยตีหรืออาจจะนาบลงไปบนร่างของสัตว์นรกนะครับ ที่ถูกจับมัดไว้กับแผ่นเหล็กที่มันร้อนมากๆ
อืม เหมือนเป็นการขีดเส้นไว้ก่อนค่ะ กำหนดแนวแล้วหลังจากนั้น เออก็จะเป็นการลงทัณฑ์ที่ตามมา
ฟังดูเป็นการทรมานที่เอ่อละเอียดนะครับ มีขั้นตอนเป็นระบบมากๆ แล้วพอตีเส้นแล้วยังไงต่อคะ
ค่ะ พอตีเส้นด้วยด้ายดำเหล็กแล้วเนี่ย ที่น่าสนใจคืออำนาจของกรรมเองนี่แหละ
กรรมเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ บันดาลให้เกิดเครื่องมืออย่างเช่นเลื่อย หรือของมีคมอื่นๆ ที่มันลุกเป็นไฟนะ แล้วเครื่องมือพวกนี้ก็จะมาเฉือน หรือผ่าร่างไปตามเส้นที่ตีไว้นั่นแหละค่ะ อย่างแม่นยำเลยไม่คลาดเคลื่อนเลยสักนิด
แม่นยำ
ค่ะ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้นี่แหละ ไอ้ด้ายดำกับการเลื่อยตามเส้นเป๊ะๆเนี่ย มันเหมือนเป็นการสะท้อนความเที่ยงตรงของกฎแห่งกรรม
อ๋อ
ว่าผลลัพธ์ที่เราได้รับเนี่ยมันตรงกับการกระทำที่เราก่อไว้จริง ๆ แบบนั้นเลยค่ะ
ความเที่ยงตรงหมายความว่า กรรมนี่มันมีความแม่นยำเหมือนถูกวัดถูกขีดเส้นไว้อย่างนั้นและที่น่าทึ่งไปกว่านั้นที่ในบทความเขาชี้ไว้นะครับคือบางทีเนี่ยไม่ต้องรอนายนิรยาบาลเลยอำนาจของกรรมชั่วที่เราทำไว้นั่นแหละมันสร้างเครื่องลงทัณฑ์ขึ้นมาเองได้เลย
สร้างเองได้เลย
ครับเช่นแบบแผ่นเหล็กมีไฟคมกริบแล่นมาผ่าร่างได้เองเลย มันเหมือนกับว่าผลของกรรมนั้นมันมีกลไกการตอบสนองอยู่ในตัวมันเองแล้ว
โห การที่กรรมสร้างเครื่องมือลงโทษเองได้นี่มันยกระดับความน่ากลัวไปอีกแบบเลยนะคะ มันดูเป็นระบบที่แบบสมบูรณ์ในตัวเองมากๆ
ครับผม
แล้วความทรมานแบบนี้มันต้องรับโทษนานแค่ไหนคะ
เอ่อในบทความระบุว่า อายุไขในนรกขุมนี้นะครับคือ หนึ่งพัน ปีนรก
พันปีนรก
ครับ ซึ่งถ้าเทียบเวลาแล้ว หนึ่งวันหนึ่งคืนในนรกขุมนี้นะครับ
ค่ะ
เท่ากับ สามสิบหก ล้านปีในโลกมนุษย์
สามสิบหก ล้านปีต่อวันเหรอคะ
ใช่ครับ ต่อวันนรก เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่าพันปีนรกมันจะนานขนาดไหน
อืม นานจนไม่อยากจะคำนวณต่อเลยค่ะ แล้วกรรมแบบไหนคะที่มันหนักหนาถึงขั้นต้องไปรับผลที่ยาวนานแล้วก็ทรมานขนาดนี้
หลักๆเลยนะครับ คือกรรมที่เกิดจากใจที่โหดร้ายมากๆครับ
ใจโหดร้าย
ใช่ครับ เช่น การทารุณกรรมสัตว์อย่างแสนสาหัส จับมาทรมาน ตัดแขนตัดขาตัดหูจมูกอะไรแบบนั้นนะครับ หรือการเผาป่าโดยมีเจตนาที่จะฆ่าชีวิตสัตว์จำนวนมาก
อ๋อ เผาป่าก็ด้วย
ครับ และอีกประเภทหนึ่งที่เขาเน้นย้ำเป็นพิเศษเลย คือการประทุษร้ายหรืออกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ
อกตัญญู
ใช่ครับ อย่างเช่น พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สังเกตไหมครับว่ามันเป็นการกระทำที่ก่อความเจ็บปวดรุนแรง แล้วก็ขาดเมตตาอย่างยิ่ง
ค่ะ
อาจจะพอเชื่อมโยงได้นะครับว่าการกระทำที่จงใจสร้างความเจ็บปวดให้ผู้อื่นเนี่ย ก็ได้รับผลที่มันแม่นยำแล้วก็เจ็บปวดกลับมาหาตัวเองแบบนั้น
พอพูดถึงความจงใจแล้วก็นึกภาพตามเลยค่ะ มันคงไม่ใช่แค่เจ็บทางกายอย่างเดียวนะคะ ไอ้ความกลัว ความสิ้นหวังอย่างที่บทความบรรยายภาพที่คนวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุน ล้มทับกันตะโกนกูเหยียบเองเองเหยียบกูอะไรแบบนั้นนะคะ มันคือทุกข์ทางใจที่แบบสุดๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ความทุกข์มันรอบด้านจริงๆ ทั้งกายทั้งใจเลย แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกนิดนะครับ ในบทความเขาก็เน้นว่าเรื่องราวพวกนี้จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องเล่าขู่ให้กลัวเฉยๆนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ขู่
ครับ แต่มันเป็นการเตือนด้วยความเมตตาจากพระพุทธเจ้ามากกว่า
เตือนด้วยความเมตตา
ใช่ครับ เพื่อให้เราตระหนักถึงกฎแห่งกรรมที่มันทำงานอย่างตรงไปตรงมา หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เป็นความรับผิดชอบของแต่ละคนจริงๆ เป็นการชี้ให้เห็นปลายทางของการกระทำบางอย่าง เพื่อกระตุ้นให้เกิดฮิริโอตตัปปะ คือความละอาย ความเกรงกลัวต่อบาป แล้วก็ละเว้นความชั่วนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะไอ้ความโหดร้าย ความเนรคุณ แล้วก็หันมาสร้างกรรมดีแทน สร้างกุศลกรรม มีเมตตากรุณา มีความกตัญญู
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการอธิบายกลไกของเหตุและผลที่มันชัดเจนมากๆ แล้วก็เอ่อน่าสะพรึงกลัวเพื่อให้เราเลือกที่จะสร้างเหตุที่ดีๆแทน
ถูกต้องครับ โดยแก่นแท้แล้ว กาลสุตตนรกเนี่ย จึงเป็นเหมือนภาพสะท้อนของกฎแห่งกรรมที่มันยุติธรรมในแบบของมันเองนะครับ คือแม่นยำ เด็ดขาด และผลลัพธ์มันก็สอดคล้องกับเหตุอย่าง น่าครุ่นคิดทีเดียว และมันก็ตอกย้ำนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนก็ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง
ค่ะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ
ครับ ทีนี้สุดท้ายนี้ผมว่ามีประเด็นที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนะครับ คือแม้ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะมาจากคำสอนทางศาสนาเป็นหลักเนาะ
ค่ะ
แต่แนวคิดเรื่องผลของการกระทำโดยเฉพาะการกระทำที่มันโหดร้ายมากๆ หรือการออกกตัญญูเนี่ย มันส่งผลกลับมาอย่างรุนแรงแล้วก็ตรงไปตรงมามากๆเนี่ย ไอ้แนวคิดนี้นะครับ มันจะกระตุ้นให้เรามองการกระทำในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต่างไปจากเดิมได้ยังไงบ้าง
อืม
คือเราจะเอาความเข้าใจเรื่องผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ย มาปรับปรุงการกระทำของเราในปัจจุบัน เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องรอให้เห็นผลกันในภพหน้าหรือชาติหน้า อะไรทำนองนั้นนะครับ อันนี้น่าคิดต่อครับ